คนรุ่นใหม่จะเปลี่ยนเศรษฐกิจยังไง สำนักงานข่าว Business Insider นะคะ ได้คาดการณ์เอาไว้ว่าใน สิบ ปีข้างหน้า คนที่เกิดในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย หรือคนกลุ่ม Gen Z เนี่ย จะกลายเป็นกลุ่มคนที่มาครองตลาด อันนี้ก็หมายความว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยจะกลายมาเป็นผู้บริโภคแล้วก็แรงงานหลักของประเทศ วันนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าคนกลุ่มนี้ครองตลาด เศรษฐกิจจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง สิ่งแรกเลยนะคะที่อาจเกิดขึ้นคือธุรกิจต่างๆเนี่ยจะใช้ช่องทางออนไลน์เป็นหลัก แล้วก็จะสนใจสภาพแวดล้อมและสังคมมากขึ้น นี่ก็เป็นเพราะว่าคนกลุ่ม Gen Z เนี่ยเติบโตมากับโลกออนไลน์ แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับอินเทอร์เน็ตเยอะมาก เพราะฉะนั้นเวลาธุรกิจอยากจะเจาะตลาดกลุ่มนี้เนี่ยก็ต้องปรับตัวไปโฆษณาแล้วก็ไปขายของออนไลน์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ คนกลุ่มนี้ก็ซีเรียสเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมแล้วก็สังคมมาก จากแบบสอบถามของบริษัท First Insight ในอเมริกานะคะ พบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามที่เป็นคนกลุ่ม Gen Z เนี่ยเลือกที่จะซื้อสินค้าที่เป็นมิตรต่อสภาพแวดล้อม แม้ราคาจะแพงขึ้นก็ตาม ดังนั้นจะขายอะไรเนี่ยต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมแล้วก็สังคมแล้วล่ะค่ะ อย่างที่สองนะคะ วิธีการทำงานเนี่ยจะมีความหลากหลายมากขึ้น การ work from home ในช่วงโควิดนะคะ ก็ทำให้เราได้เห็นว่างานบางอย่างเนี่ยทำนอกออฟฟิศก็ได้ บางทีมีประสิทธิภาพมากกว่าด้วย ยิ่งสำหรับคนกลุ่ม Gen Z ที่เขาคุ้นเคยกับเทคโนโลยีอยู่แล้ว การทำงานแบบนี้ก็ยิ่งน่าจะง่ายเข้าไปใหญ่เลย แต่แบบสอบถามจากหลายบริษัทนะคะ ก็พบว่าคนในกลุ่ม Gen Z เองเนี่ยมีทั้งคนที่อยากทำงานในออฟฟิศแล้วก็ทำงานนอกออฟฟิศ หลายบริษัทก็เลยเริ่มพูดถึงการทำงานแบบไฮบริดนะคะ หรือว่าการให้พนักงานเนี่ยเลือกเองว่าอยากทำงานที่ไหนตามสะดวก จะที่บ้านก็ได้ จะออฟฟิศก็ดี อย่างในปัจจุบันก็มีหลายที่นะคะ อย่างเช่น Apple Microsoft Amazon หรือว่าที่อื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่เริ่มให้พนักงานทำงานแบบไฮบริดแล้ว ความเปลี่ยนแปลงอย่างที่สามนะคะ ก็คืออาจจะมีเด็กเกิดกันน้อยลง อันที่จริงคนส่วนใหญ่ก่อนรุ่น Gen Z เนี่ยก็เริ่มมีลูกกันน้อยลงแล้วนะคะ จาก survey ของบริษัท Cassandra นะคะ ครึ่งหนึ่งของผู้ตอบแบบสอบถามที่เป็น Gen Z เนี่ยเขาไม่อยากมีลูกกัน แล้วส่วนใหญ่บอกเลยนะคะว่าความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือความสัมพันธ์กับตัวเอง ส่วนครอบครัวและคนรักเนี่ยมาเป็นอันดับสองค่ะ การมีคนโสดเยอะขึ้นเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในหลายด้านนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้า สามารถย้อนกลับไปดูตามลิงก์ในแคปชั่นได้เลยค่ะ นั่นนี่แหละค่ะ คือสามความเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นได้ในยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ในครั้งหน้าแพมจะมาพูดเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามในรายการ V Basic รายการที่จะทำให้เศรษฐศาสตร์ที่เคยเป็นเรื่องเข้าใจยากให้กลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายค่ะ